มาครับวันนี้พามาชมลำธารฮะน้ำใสๆไหลเย็นโฉนดครุฑแดงฮะเนื้อที่ไม่ใช่5 ไร่ 7 ไร่บอกโอ้ยบักฮา <laughs> นี่ฮะก็วันนี้นี่เดี๋ยวต้นไม้บังอ้าย สวยของมะเดื่อพี่ นี่เนื้อที่7 ไร่เนาะโฉนด ครุฑแดง7 ไร่ 1 งาน นี่เจ้าของเปิดราคามาเดี๋ยวไปบอกราคาด้านบนเนาะ นี่ให้ชมลำธารก่อนพลางๆก่อนสัก 2-3 นาที ห้า สวยใหญ่นี่เป็นไง น้ำลำธารมาแล้วโอ้โหน้ำ นี่ฝนตกเมื่อคืนโอ้ยสุดยอด เนี่ยความสวยงามฮะ นี่ ให้ชมก่อน
Wow!
นะ ฝนตกน้ำมา เมื่อคืน วันนี้วันที่เท่าไหร่ คุณปู วันที่จักวันที่หยังน้อนี่ วันนี้18มิถุนา วันนี้วันที่18โอ้ยวันที่18มิถุนาพ.ศ. 2565อโจ ห้า ตัวใหญ่นี่ฮะลำธารฮะ ด้านท้ายจะติดลำธารเนาะ100เศษๆนะประมาณ110บวกลบเนาะ นี่
Wow!
ด้านหน้าติดทางสาธารณะของมะเดื่อ สวยๆแบบนี้เลย นี่น้ำใสนะตอนนี้น้ำขุ่นฮ่า ฝนตกฝนตกฝนตก น้ำมานะโอ้สวยพี่ นี่ ลำธารจากคลองมะเดื่อจังหวัดนครนายก จังหวัดนครนายกอำเภอสาริกา ตำบลสาริกาอำเภอเมือง ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนี่ฮะ ลำธาร ในพื้นที่จะเป็นสวนนะสวนส้มโอฮะ ส้มโอ เนาะที่ผมไปตั้งตรงตอไม้ใหญ่นี่ ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่ นี่
Wow!
สวยพี่สวยสวยใหญ่ ไปเดี๋ยวพาไป ด้านบนเนาะ เดี๋ยวขอตัดภาพครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปูนะคะ วันนี้มีที่ดินติดลำธารน้ำตกคลองมะเดื่อมานำเสนอนะคะ ที่ดินจำนวน 5 ไร่ 1 งานนะคะขายในราคาไร่ละ
ขอแก้ข่าวครับจำนวน 7 ไร่ครับ 1 งาน
5 ล้านบาทค่ะเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงค่ะตำบลสาลิกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ หรือจะซื้อแบ่งครึ่งก็ได้ค่ะ ที่ดินของเรานะคะเมื่อกี้คุณสมานพาไปดูลำธารแล้วใช่ไหมคะลำธารของเรายาวประมาณ 110 เมตรนะคะ แล้วก็ด้านหน้าถนนนะคะ กว้างประมาณ 80-90 เดี๋ยวเราจะพาชมเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราพาไปชมในแปลงกันต่อนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะ ในแปลงมีต้นส้มโอค่ะ แล้วก็มีพวกเงาะด้วยค่ะ เดี๋ยวเราพาเดินชมเรื่อยๆนะคะ แล้วก็วิวภูเขาล้อมรอบค่ะ
Wow!
อันนี้ตกไร่เท่าไหร่ฮะ
5 ล้านบาทค่ะ
ไร่ละ5 ล้านบาท3 ไร่ก็แบ่งครึ่งก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ขาย ด้านหลังก็ติดลำธารประมาณ110 เมตรโดยประมาณนะ
โดยประมาณค่ะ
ด้านหน้าติดทางสาธารณะไปทางดิน
ใช่ค่ะ
ลูกรัง
80-90 เมตรค่ะ
80 ถึง 90 เมตรเนาะ
ค่ะ
ถ้าเกิดแบ่งครึ่งก็น่าจะอยู่ประมาณ50ลำธารเนาะกว้าง50หน้า40กว่าๆเอาประมาณนี้เดี๋ยว
ว้าว
เอ๊ะ ลงก่อน นี่ แคมปิ้งเนาะ ขอให้บอกว่าแคมปิ้งเนี่ยสวย สวยเลยติดลำธารนี่ เนาะเป็นสวนฮะ อันนี้ส้มโอดิเดี๋ยว ส้มโอโอ้โหดกมากเลย นี่นะ ส้มโอ พัน อะไรเนาะนี่พันจักหนังก็มาหู <laughs> พันหยัง พันหยังเนาะ พัน อันนี้ก็เรียกพันอะไร พันส้มโอเนี่ย 1,100 1,200มั้ง <laughs> 1,100 1,200อ่ะเนาะไม่รู้จักชื่อ จักพันหยังไม่รู้เต็มสวน เต็มสวนอายะ แล้ววิวภูเขาเลยเนาะ วิวภูเขาด้วย วิวภูเขาที่รีวิวเมื่อกี้เนาะ อ่ะ ไปเดี๋ยว พาไปชมรอบๆเนาะ ในสวนเนาะพื้นที่ สวย นี่วิวภูเขา เนาะ นี่ส้มโอ พันอย่างมาจักนี่ 1,100 1,200ด้วย <laughs> โอ้ เนี่ย ท่านใดสนใจโอ้โหบรรยากาศดีมากเย็นฉ่ำนี่นะวิวภูเขา สวย ไปคุณปูพรีเซน ไปเรื่อยๆ ไป
มาค่ะ เดี๋ยวเราจะพาออกข้างนอกนะคะ
เดิน เดิน
เดี๋ยวเรามาดูส้มโอกันก่อนนะคะ ในแปลงนะคะ ที่ดินจำนวนนะคะ5 ไร่ 1 งาน ขายในราคาไร่ละ 5 ล้านบาทค่ะ เอกสารสิทธิโฉนดครุฑแดงนะคะ ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะคะ แล้วก็ด้านหลังติดลำธาร110 เมตรนะคะ ส่วนด้านหน้ากว้างติดถนน 80-90 เมตรนะคะ แล้วก็การเดินทางค่ะ เข้ามาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมาะแก่การทำธุรกิจนะคะ จุดกางเต็นท์แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คนเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ เข้าไปข้างในนะคะ สนใจติดต่อหาเราได้นะคะ 0924914374 แล้วก็อีกเบอร์ค่ะ 0923804583 ค่ะ มาค่ะ เราไปเที่ยวกันต่อค่ะ
ใน
Okay.
พื้นที่ของเราก็ส้มโอ ล้วนๆ ส้มโอล้วนๆเนาะ นี่ ส้มโอก็น่าจะอยู่ประมาณสัก โหเยอะกันเนี่ย7 7 5 35
พร้อมเก็บผลผลิตแล้ว
ประมาณไร่หนึ่ง50 ต้นก็7 5 3 5 350เนาะ ประมาณนี้มั้ง เนาะ200 300ประมาณนี้พี่ ก็อันนี้เรา ขอตัดภาพนะเดี๋ยวจะไปด้านหน้าของ
ทางเข้าค่ะเดี๋ยวเราพาไปดู
ไปดูด้านหน้าของแปลงว่าแปลงที่ดิน
ใช่ค่ะ เป็นถนนลักษณะยังไง
เป็น ลักษณะยังไง ครับในสวนก็จะประมาณนี้นะพี่ เนี่ย
Okay.
อันนี้ตัดหญ้า เขาตัดหญ้าเขาตัดเป็นจุดๆนะฮะแต่ตัดเขาก็ตัดหมดเนี่ยแต่ยังตัดไม่หมด กางเต็นท์ได้เลย สวยงาม นี่ครับ ไปครับเดี๋ยวพาไป ชม ด้านหน้าของแปลง
นี่เรามาชมถนนด้านหน้าทางเข้านะคะทางเข้าด้านหน้าของเรานะคะ กว้างนะคะ80-90 เมตรนะคะแล้วก็เข้าไปจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกนะคะ ที่ดินจำนวน5 ไร่ 1 งานนะคะขายในราคาไร่ละ5 ล้านบาทค่ะหรือจะซื้อแบ่งครึ่งก็ได้นะคะตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ
แก้ข่าวครับ7 ไร่ครับ 1 งาน
ยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Okay.
Okay. Yeah.
เสี่ยหมานในหน้าพารวยมีที่สวยๆบอกด้วยนะพี่ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ขายดิบขายดีน้องพี่ร่ำรวย มีที่ไร่ที่นาหรืออสังหาต้องการให้ช่วย ส่งมาเราจะพาร่ำรวยส่งมาเราจะพาร่ำรวยมีที่สวยๆอย่าลืมเสี่ยหมานความซื่อตรง และจริงใจ มีให้ได้1,000,000%เรื่องคดโกงไม่เป็น ก็อย่างที่เห็น เสี่ยหมานฮาตลอด เสี่ยหมานในหน้าพารวยมีที่สวยๆบอกด้วยนะพี่ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ขายดิบขายดีน้องพี่ร่ำรวย มีที่ไร่ที่นาหรืออสังหาต้องการให้ช่วย ส่งมาเราจะพาร่ำรวย ส่งมาเราจะพาร่ำรวย มีที่สวยๆ อย่าลืมเสี่ยหมาน ความซื่อตรงและจริงใจ มีให้ได้ล้านเปอร์เซ็นต์ เรื่องคดโกงไม่เป็น ก็อย่างที่เห็น เสี่ยหมานฮาตลอด เสี่ยหมานนายหน้าพารวย มีที่สวยๆ บอกด้วยนะพี่ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ ขายดิบขายดี น้องพี่ร่ำรวย เสี่ยหมานฮาตลอด
มันให้หนูอาบน้ำ